ตอนรับเดือนกรกฎาคมสอนศาสตร์ประถมสัปดาห์นี้ติวอะไรบ้างไปดูกันเลย วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์เรื่องเรขาคณิตพื้นฐาน วันอังคารวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องสถานะและสมบัติของสาร วันพุธวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง Comparison of Adjective and Adverb วันพฤหัสบดีวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสาร วันศุกร์วิชาภาษาไทยเรื่องประโยค ติวฟรีเน้นๆทุกวิชาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกากับสอนศาสตร์ประถม แล้วมาติวไปด้วยกันทุกช่องทางของ TruePlookpanya ได้เลยครับ